อ่ะยังอยู่กันที่วงการบันเทิงเกาหลีกันอยู่นะคะ แต่เรามาดูทางฝั่งของศิลปินกันบ้างนะคะ ศิลปินหน้าใหม่อย่างวง aespa นั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดนะคะ ก็ต้องบอกว่ามาแรงจริงๆ คว้าอันดับที่ ยี่สิบ บน Billboard Chart ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับสี่สาว aespa นะคะ เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่มาแรง เมื่อล่าสุดพวกเธอเนี่ยก็ได้รับข่าวดี พามินิอัลบั้มแรกอย่าง Savage นะคะ ติดอันดับที่ ยี่สิบ บนชาร์ต Billboard สองร้อย สร้างสถิติอัลบั้มที่สูงที่สุดนะคะ สำหรับอัลบั้มแรกของ Girl Group K-pop เป็นอันดับที่สูงที่สุดนั่นเอง นอกจากนี้นะคะก็ยังติดที่อันดับที่ สอง บน Top Selling Albums ค่ะ ทั้งที่พวกเธอนั้นเดบิวต์มาได้เพียงแค่ สิบเอ็ด เดือน สะท้อนถึงความนิยมในระดับโลกของพวกเธออีกครั้ง นี่ยังไม่นับรวมกับการขึ้นครองชาร์ตเพลงในเกาหลีใต้บ้านเกิดนะคะ กวาดรางวัลทาง Music Show แล้วก็คว้าแชมป์ Top Album ของ iTunes ทั่วโลก ยี่สิบ ประเทศค่ะ ส่วนยอดวิวมิวสิกวิดีโอทาง YouTube นะคะ ก็ใกล้จะแตะหลักร้อยล้านครั้งในเวลาเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น ก่อนหน้านี้นะคะ พวกเธอนั้นคือศิลปิน K-pop รายแรกที่ได้เป็น Ambassador ของแบรนด์ Givenchy ค่ะ แล้วก็ได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัด ซี เอ เอ เพื่อบุกตลาดฮอลลีวูดเรียบร้อยนะคะ ก็เรียกได้ว่าสมฉายา Monster Rookie นะคะ หรือว่าศิลปินน้องใหม่มาแรงจัดอย่างแท้จริงค่ะ มาแรงจริงๆนะคะ สำหรับการประกวดบนเวทีต่างๆของทางเกาหลีเนี่ยนะคะเวลาที่ศิลปินเขาออกเพลงใหม่มา
ครับ
เขาก็จะมาแข่งกันนะคะ อย่างเหมือนกับว่าจีน่ามาแข่งกับญี่ปุ่น
อืม
ใครจะได้ที่หนึ่งไปแล้วพวกเธอเนี่ยคือชนะมาสี่ถ้วยสี่แชมป์เลยนะคะ
อืมอืม
สุดยอดมากเลยทีเดียว
โอ้โห ใช่และเพลงก็ต้องบอกว่าติดหูมากๆเลยนะฟังครั้งเดียวร้องทั้งวันเลย
อืม
I'm on the next level อยู่อย่างเงี้ยวนอยู่ในหัวอ่ยู่อย่างเงี้ยอ่าจีน่าจีน่าเต้นแล้วเต้นแล้ว
เออ <laughs> ได้เร็ว ใช <laughs> ต้องใจเย็นนิดนึง อ่ะ ก็เชียร์อยู่เหมือนกันสำหรับสี่สาวนะคะ มาแรงจริงๆค่ะ
<laughs> ครับผม